เปิดหลักฐานแอมไซยาไนด์โยงฆ่าผัวใหม่ก่อนถูกออกหมายจับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีเปิดหลักฐานออกหมายจับแอมไซยาไนด์นำทองแด้ผัวใหม่ไปขายหลังเสียชีวิตก่อนขับรถออกนอกพื้นที่ไปกับรองผู้กำกับอดีตผัวจากกรณีที่นายสุทธิศักดิ์ พูนขวัญหรือแด้อายุ 36 ปีชาวราชบุรีในทุนเงินกู้สามีใหม่นางสรารัตน์รังสิวุฒาภรณ์หรือแอมอายุ 36 ปีชาวจังหวัดกาญจนบุรีเสียชีวิตที่หอพักแห่งหนึ่งในตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีโดยแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะเหตุเกิดช่วงบ่ายวันที่ 12 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมาซึ่งภรรยาไม่ติดใจในการเสียชีวิตก่อนส่งศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดนายแด้ส่วนนางแอมไม่ได้เดินทางกลับพร้อมศพนายแด้แต่กลับไปจัดงานวันเกิดของตนเองที่บ้านเพื่อนในพื้นที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีในช่วงค่ำวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมากระทั่งมีการสืบสวนเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของก้อยว่าเชื่อว่าโดนนางแอมวางยาไซยาไนด์และเชื่อว่านางแอมก่อเหตุในลักษณะเดียวกันกับเหยื่อหลายรายจึงสืบสวนหาพยานหลักฐานเชื่อมโยงอีกหลายคดีรวมทั้งการเสียชีวิตของแด้ด้วยจนพบวัตถุพยานหลักฐานไทม์ไลน์เชื่อมโยงกันเจ้าหน้าที่ให้เชื่อว่านางแอมก่อเหตุวางยาไซยาไนด์กับเหยื่อที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมจนเสียชีวิตไปแล้วในขณะนี้ทั้งหมด 14 รายและรอดชีวิต 1 รายตำรวจสืบสวนภูธรจังหวัดอุดรธานีและตำรวจสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีได้ลงพื้นที่สืบสวนหาพยานหลักฐานเชื่อมโยงคดีจนศาลจังหวัดอุดรธานีได้อนุมัติหมายจับเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและตำรวจชุดคลี่คลายคดีนำโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดนครปฐมจับอดีตสามีนางแอมคือพันตำรวจโทวิทูลรังสิวุฒาภรณ์รองผู้กำกับสอบสวนสภ.สวนผึ้ง 3 ข้อหาคือร่วมกันยักยอกทรัพย์ร่วมกันฉ้อโกงและใช้เอกสารราชการปลอมและปลอมแปลงเอกสารจากกรณีดังกล่าวเมื่อเวลา 23 นาฬิกาวันที่ 3 พฤษภาคม 2566 พลตำรวจตรีพิษณุ อุณหเสรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยว่าในส่วนคดีของนางสรารัตน์รังสิวุฒาภรณ์หรือแอมอายุ 36 ปีชาวจังหวัดกาญจนบุรีที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ได้สั่งการให้หาพยานหลักฐานและวัตถุพยานที่เชื่อมโยงคดีที่เชื่อว่านางแอมเป็นคนก่อเหตุวางยาไซยาไนด์ฆ่าเหยื่อที่มีความใกล้ชิดรวมทั้งนายแด้สามีใหม่ด้วยซึ่งทางเราได้ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องและสอบพยานร่วม10 ปากก่อนนำไปพบหลักฐานคือบิลขายฝากทองรูปพรรณของนายแด้ที่นางแอมนำทองไปขายที่ร้านทองมีชื่อแห่งหนึ่งกลางเมืองอุดรธานีและเป็นร้านทองร้านเดียวกันถึง2 ครั้งหลังจากนายแด้เสียชีวิตไปโดยครั้งแรกนางแอมนำไปขายฝากในวันที่ 13 มีนาคม 2566 จำนวน 3 บาทในราคา 85,800 บาท ครั้งที่ 2 นำทองรูปพรรณไปขายฝากในวันที่ 18 มีนาคม อีก 3 บาทในราคา 79,000 บาท ซึ่งทางตำรวจเชื่อว่าหลังจากนางแอมขายทองของนายแด้ไปจำนวนหนึ่งแล้ว และคืนวันที่ 13 มีนาคม 2566 นางแอมได้ไปจัดงานวันเกิดตัวเองที่บ้านเพื่อนของแด้สามีใหม่ในเขตพื้นที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ก่อนเดินทางไปหาอดีตสามีที่เป็นตำรวจในพื้นที่จังหวัดราชบุรี และพากันเดินทางกลับมาในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีในวันที่ 18 มีนาคม 2566 นำทองรูปพรรณของนายแด้มาขายฝากที่ร้านทองร้านเดิม ก่อนพากันขับรถเชฟโรเลตรุ่นแคปติว่าสีขาว ทะเบียนกทมของนายแด้ มุ่งหน้าเข้ากทมไปตามถนนมิตรภาพ ซึ่งกล้อง license plate หรือกล้องอ่านป้ายทะเบียนรถอัตโนมัติของตำรวจปราบปรามยาเสพติดและตำรวจทางหลวงที่ติดตั้งไว้ในพื้นที่อำเภอกุมภวาปี เพื่อป้องกันอาชญากรรม สามารถจับภาพและประมวลผลเลขทะเบียนส่งเข้าตำรวจ รวมทั้งหลักฐานไทม์ไลน์ที่ทางส่วนกลางได้สืบสวนสอบสวนขยายผลอีกหลายจุด จนนำไปสู่การขออนุมัติหมายจับนางแอมและอดีตสามีที่เป็นตำรวจในที่สุด ส่วนทองรูปพรรณของนายแด้นั้น ทางเราได้ตรวจยึดไว้เป็นของกลางแล้ว จนกว่าคดีจะสิ้นสุดลง